ขอบ 18 ตัวนี้ก็ลายนี้ก็ฮิตเลยแล้วก็สวยด้วย ตามด้วยของแต่งนะครับ เป็นตัวดุมแล้วก็ตัวข้อเบรกนะครับ สีเนี่ยก็เลือกได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีข้อเบรกสีดุมหรือว่าสีน็อตล้อก็แจ้งได้เลย เราก็จัดให้ตามที่ลูกค้าอยากได้นะครับ ตามที่ต้องการเลย ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวตู้ทึบครับ ตู้ทึบเนี่ยเป็นตู้อลูมิเนียมนะครับ สูง2เมตร10ภายในเนี่ยคันนี้เขาเป็นกุตะแกรงเหล็กนะครับก็ใช้งานค่อนข้างหนักนะครับ ก็เลยกุตะแกรงเหล็กไว้ ตัวนี้ก็สั่งได้นะครับ ความสูงเนี่ยก็คือตามที่ลูกค้าต้องการได้เลย จะเมตร6เมตร8 2เมตร10ก็ทำได้หมดนะครับผม จะให้เจาะช่องเพิ่มด้านหน้าหรือด้านข้างพวกนี้ก็แจ้งได้ครับทำตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะครับผม ต่อมาครับก็เพลาลอยของเรานะครับ เป็นเพลาลอยโปรนะครับโปรบรรทุกหนักเขาเรียกว่าเป็นตัว Big 4 แล้วก็ ABS เหมือนเดิมครับ ลูกปืนใหญ่แน่นอนอยู่แล้วมี ABS ครับผมตัวนี้ ABS เสถียรมาก ตัวลูกปืนใหญ่เนี่ยก็คือช่วยเรื่องเขาเรียกว่าไม่สะสมความร้อนนะก็คือวิ่งได้ยาวขึ้นวิ่งได้นานขึ้น แล้วก็ทำให้รถเนี่ยเขาเรียกว่าโปรขึ้นดีกว่า ไม่ต้องจอดพักบ่อยก็ทำเวลาได้ ตัวนี้ก็คือสำคัญเลยนะครับผม ABS เนี่ยก็สำคัญเหมือนกันรถใหญ่อย่างเงี้ยเขาเรียกว่ารถบรรทุกหนักๆอย่างเงี้ยจะเป็นต้องมีนะครับเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะเป็นต้องใช้ ABS บางรุ่นเนี่ยเขาตัด ABS ออก เพราะฉะนั้นตอนเบรกเนี่ยมันอันตรายเวลาฉุกเฉินมันอันตรายครับมันก็จะถลายไปเลย ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับตัวล้อนะครับเขาเรียกว่าเป็นตัวก้านซิ่งของโปรทำเองนะครับตัวนี้นะครับผมก็คือลายเนี่ยก็คือจะ match กับตัวล้อหน้าเลยล้อหน้าจะเป็น CE 28 ข้างหลังนี่ก็จะเป็นลายนี้แล้วก็เป็นสีเทาดำสีก็สีเดียวกันเลย เราทำขึ้นมาเพื่อให้มัน match กันอยู่แล้ว ลูกค้าใส่เซตนี้ไปเนี่ยยังไงก็หล่อนะครับผมบวกกับตัวรถเนี่ยสีเข้มๆดุๆด้วยอย่างเงี้ยบอกเลยว่าแจ๋วแหววมากครับผม